น้ำมันพืชกุ๊ก เปิดโครงการยกระดับด้านสิ่งแวดล้อมมุ่งสู่เป้าหมายสิ้นสุดการเป็นของเสีย ตั้งเป้าสร้างโรงเรือนนวัตกรรมสร้างคุณค่า Organic Waste 3 แห่งตลอดปี 2568 บริษัทธนากรผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชจำกัด ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน เปิดโรงเรือนนวัตกรรมสร้างคุณค่า Organic Waste เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และกำจัดขยะอินทรีย์ให้กับโรงเรียนและชุมชน ณ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2568 นายอดุลเปรมประเสริฐประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทธนากรผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชจำกัด ผู้ผลิตน้ำมันพืชกุ๊กหนึ่งในธุรกิจหลักของกลุ่มพูนผล เปิดเผยว่า บริษัทให้ความสำคัญกับการดำเนินนโยบายความรับผิดชอบต่อสังคม ทั้งภายในและภายนอกองค์กร โดยเฉพาะโครงการ CSR ด้านชุมชน ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง และจะเดินหน้าสานต่อในปีนี้ หนึ่งในนั้นก็คือโครงการยกระดับด้านสิ่งแวดล้อม มุ่งสู่เป้าหมายการสิ้นสุดการเป็นของเสีย โรงเรียนนวัตกรรมสร้างคุณค่า Organic Waste ด้วยหนอนแมลงวันลาย หรือ BSF ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทธนากร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชน โดยมีแผนก่อสร้างโรงเรือนเพาะเลี้ยงหนอน BSF หรือโรงเรือนนวัตกรรมสร้างคุณค่า Organic Waste ให้กับชุมชน และโรงเรียนในเขตพื้นที่ตำบลปากคลอง บางปรากฏ และตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์ซึ่งตลอดปี 2568 บริษัทมีแผนสร้างโรงเรือนนวัตกรรมสร้างคุณค่า Organic Waste รวม 3 แห่ง การเปิดโรงเรือนในครั้งนี้ ถือเป็นการต่อยอดจากการเปิดโรงเรือนนวัตกรรมสร้างคุณค่า Organic Waste ที่เกาะสีชัง ให้เป็นศูนย์เรียนรู้และต่อยอดการสร้างอาชีพของชุมชน เมื่อปี 2566 โดยยึดกลยุทธ์ Sustainable Business Strategy ตามหลัก 4G ได้แก่ Green Corporate Great Culture Good Governance และ Global Sustainability โดยหนึ่งในกิจกรรมสำคัญภายใต้ Green Corporate คือการสร้างแรงบันดาลใจและปรับเปลี่ยนแนวคิดตลอด Supply Chain มุ่งเน้นการคัดแยกขยะต้นทางอย่างมีประสิทธิภาพ และการแยกขยะอินทรีย์ออกจากขยะรีไซเคิลและขยะทั่วไปให้มากที่สุด เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และมุ่งสู่ความยั่งยืนร่วมกันค่ะ
ครับโรงเรือนนวัตกรรมนะครับ เกิดขึ้นที่จริงๆ แห่งแรกก็เกิดที่เกาะสีชังนะครับ เพราะจริงๆ ผมเองธุรกิจเนี่ยเรามีการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศ แล้วก็เรือไปจอดที่เกาะสีชังนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยขึ้นไปที่เกาะก็เห็นสภาพเกาะท้ายเกาะนะครับ ข้างหน้าสวยงามแต่ว่าก็จะมีกองขยะเหมือนกันโดยเฉพาะเป็นขยะอาหารนะครับที่ไปนะครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น เราถึงได้ไปเริ่มโครงการที่เกาะสีชัง เพราะเราคิดว่าเกาะสีชังเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อะไรที่สำคัญ เพราะจริงๆประวัติที่ผมไปศึกษามารัชกาลที่ 5 หรือใน ทาง หน่วยงานราชวงศ์ต่างก็เคยไปพักฟื้นไปอะไรต่างที่เกาะสีชัง ก็เลยยัง มีสถานที่สำคัญสำคัญให้เราได้เห็น นะครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นโดยการที่เราก็เลยไปตระเวนเห็นมีโรงเรียนนะครับ ซึ่งเขามีโรงเรียนนะครับที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เราก็เลยไปคุยกับทางอาจารย์ที่คุณครูที่โรงเรียนเกาะสีชัง ก็เลยเป็นที่มาของโรงเรียนนวัตกรรมนะครับ แต่ก่อนที่จะเป็นโรงเรียนนวัตกรรมเนี่ยจริง ๆ แล้วผมเองก็ทางโรงงานเองเนี่ยนะครับ เราก็มีโครงการที่เราเรียกว่าเป็น End of Waste ก็คือสิ้นสุดของการมีของเสียจากการประกอบธุรกิจ แล้วก็ที่สำคัญประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับก็เป็น ประเทศที่เราเรียกว่าประเทศอะไรสินค้าเกษตรนะครับแล้วก็เป็นครัวของโลก เพราะฉะนั้นเศษอาหารจากการประกอบอาหารนะครับอะไรต่างๆ ก็ไม่มีการจัดการที่เหมาะสมนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะถ้าเราแยกเศษอาหารออกนะครับ จากขยะอื่นๆ ก็จะทำให้เราสามารถทำให้ขยะอื่นเนี่ยมีคุณค่าเพิ่มขึ้น เพราะไม่มีการปนเปื้อนกับขยะอาหารนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ โครงการที่เรียกว่า End of Waste แล้วก็ตามมาด้วยการเป็นโครงการที่เรียกว่า Zero Waste to Landfill เพราะส่วนใหญ่ขยะที่เทศบาลจะเอาไปจัดการก็คือไปฝังกลบ การฝังกลบนี่ก็คือก่อให้เกิดอะไรฮะก๊าซเรือนกระจกทั้งมีเทน แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์อะไรต่างๆ ซึ่งเป็นที่มาของภาวะอุณหภูมิของโลกร้อน เราก็เลยเห็นว่าเอ๊ะถ้าเราจัดการขยะแบบนี้มันได้ประโยชน์ทุกฝ่ายเลยหนึ่งขยะอาหารก็มาจับมาให้ทางหนอนแมลงวันจัดการนะครับ ขยะที่เผาไหม้ได้ก็มีหน่วยงานที่ก็รับไปทำเชื้อเพลิงสำหรับการผลิตโรงไฟฟ้า ส่วนขยะที่เผาไหม้ไม่ได้ก็มีการรับซื้อ ก็ทำให้เราเห็นภาพว่าอะไรฮะทุกอย่างถูกอะไรครับจัดการได้หมด และที่สำคัญคือการที่ไปทำโครงการหนอนแมลงวันลายนะครับ เราเริ่มต้นด้วยสถานที่ภายในใกล้ๆโรงเรียน ก็เป็นสื่อการศึกษาให้เด็กๆเขาได้รู้ว่าการจัดการขยะ หรือขยะอินทรีย์เนี่ยมันจริงๆ แล้วมันมีมูลค่าถ้าเรารู้จักวิธีการจัดการที่ดี ก็เลยเป็นโครงการที่ให้ทางโรงเรียนทำแล้วก็ให้เด็กเนี่ยเข้ามาเป็นคนมีส่วนร่วมนะครับในการอะไรฮะในการเลี้ยงในการพัฒนา แล้วก็เด็กๆเขาก็จะมีรายได้ จากการ ขายไข่แมลงวันลายหรือแม้แต่ตัวหนอนนะครับ แล้วก็ได้ปุ๋ยที่โรงเรียนที่เท่าที่ผมทราบ แล้วก็ไปเยี่ยมเขาเนี่ยปุ๋ยจากดินดำหรือปุ๋ยน้ำที่เกิดขึ้นจากการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายเนี่ย เขาไปใช้ประโยชน์ได้หมด ตัวหนอนเขาก็ไปมีโรงเรือนเลี้ยงไก่กับปลาดุกเขาก็จะเป็นเศษอาหารให้ได้ นะครับ และที่สำคัญก็คือตัวไข่แมลงวันลายก็สามารถที่จะไปจำหน่าย ก็มีเว็บมีคนรับซื้อกิโลละทุกคนรู้ราคาแล้วจะตกใจกิโลละ 20,000 บาท กรัมละ 200 บาทอย่างเงี้ยฮะจริงๆ เราใช้เพียงไม่กี่กรัม เราก็สามารถที่ดูแลจัดการขยะอินทรีย์ ก็เลยผมเลยขอเชิญชวนนะครับว่าเรามีหลายโครงการนะครับที่เกาะสีชังเป็นที่แห่งแรก แล้วก็วันนี้มาที่โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์โรงเรียนที่พระสมุทรเจดีย์เนี่ยนะครับเราก็จะมีอีกหลายโรงเรียนที่เราไปสร้างไว้ จริงๆ เป้าหมายเราคือเราอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม ก็เลยคิดว่าอยากจะไป ทั่วประเทศนะครับเล็กๆเป็นจุดเล็กๆ แต่เล็กๆเนี่ยรวมกันก็ทำให้เกิดอะไรครับเกิดให้เกิดเป็นพลังงานอย่างดี แล้วเราก็เชื่อผมเองโดยส่วนตัวเนี่ยเชื่อเรื่องของ power in partnership เราหา partner ได้ เราต้องจับมือเดินไปด้วยกันทำสิ่งดีๆร่วมกัน ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้นะครับว่ามันเป็นประโยชน์นะครับที่ประเทศไทยเราเองถ้าเราดูแลการจัดการนะครับการจัดการเรื่องของหนอนแมลงวันลาย ที่สำคัญนะครับหนอนแมลงวันลายนี้เป็นหนอนแมลงวันที่มาเลยฮะอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นพันธุ์แปลกๆพันธุ์เอเลี่ยน นะครับแล้วจริงๆที่สำคัญคือถ้าที่ไหนมีหนอนแมลงวันลาย แมลงวันบ้านจะลดลง เพราะแมลงวันบ้านเนี่ยมี อะไรฮะสู้ออกไข่แล้วเนี่ยสู้แมลงวันลายไม่ได้ แล้วแมลงวันลายเนี่ยเขาจัดการพวกนี้หมดเลย มันมีเหมือนกับฟีโรโมนถ้ามีไข่ถ้ามีหนอนแมลงวันลายอยู่แมลงวันบ้านจะไม่มา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราไปเยี่ยมที่โรงเรือนมักจะไม่เห็น สูญพันธุ์เรียกว่าหนอนแมลงบ้านแถวนั้นหายหมดเกือบหมดเลย แต่จะมีนกมาเพราะนกเนี่ยเขาเคยมาได้ไอตัวที่มันหลุดออกไปเนี่ยนกเขาบอกโอ้เป็นอาหารอันโอชะเลย ครับผม
อยากให้ฝากกิจกรรมดีๆที่ทางคุณผลได้จัดขึ้นแล้วก็แต่ครั้งหน้าจะไปที่ไหนให้ฝากติดตามได้ทางช่องทางไหนได้บ้าง
โอ้กิจกรรมที่ผมว่า เรามีหลายหลาย ทางคุณผลกรุ๊ปเองก็มีเว็บมีต่างๆที่สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆ อีกหลายอันที่อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าถ้าเราไปเปิดกิจกรรมเหล่านี้ให้ได้ ทั่วประเทศค่อยๆกระจายไป มันก็จะเป็นการสื่อให้เห็นนะครับ ซึ่งผมว่าทาง Good Lost Good Waste หรือ Butterfly ที่เขาทำเนี่ยเขามีรายละเอียดละเอียดต่างหมดเลยว่า เอ๊ะคุณจะได้หนอนจะได้ไข่ แมลงหนอนแมลงวันลายได้อย่างไรนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนนะครับ แล้วทางเราเองแล้วก็มีจัดกิจกรรมเชิญชวนไป เยี่ยมที่เกาะสีชังได้เลย เพราะเป็นโมเดลที่เราพร้อมยินดีจะต้อนรับให้กับทุกๆท่านที่จะมามีส่วนร่วมนะครับในการดูแลจัดการขยะอาหารให้กับประเทศไทย เราจะได้เป็นประเทศซึ่งมีแขกเข้ามาเยี่ยม ทางชุมชนทางที่ต่างๆ ก็จะไม่มีเศษอาหารไปกินอาหารที่ทำให้เกิดอะไรฮะรบกวนนะครับ และทำให้ภาพพจน์ของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นเสียหายนะครับ ไม่ใช่เดินไปเจอเอาถังขยะที่มีขยะล้นออกมามีเศษอาหารต่างๆ อันนี้คือเป็นสิ่งดีๆที่จะได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมก็เชื่อว่าเราเองเนี่ยที่ทำโครงการเหล่านี้เราทำเพราะเราเห็น ประโยชน์ที่ได้ก็หวังว่าจะเป็นต้นแบบให้ทุกคนเข้ามาศึกษาแล้วก็มาดูงาน ก็เลยเริ่มที่โรงเรียน เพราะเราเชื่อว่าที่โรงเรียนเนี่ยเด็กๆที่เข้ามาเรียนแล้วก็เอาไปกิจกรรมนี้ไปเผยแพร่ที่บ้าน เพราะเรายังมีโครงการจัดการขยะหนอนแมลงวันลายที่บ้านนะครับ มีโมเดลที่บ้านให้ด้วยให้เด็ก ๆ เข้าไปทดลองนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะมีโมเดลที่สำคัญก็คือที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็จะเป็น bioreactor เป็นตู้คอนเทนเนอร์เพราะโรงพยาบาลนี่เขาต้องไงฮะควบคุมดูแลไม่ใช่แบบเอ๊ะเดินมามีหนอนมีแมลงวันลายบินนะครับก็จะเห็นได้ภาพว่าตั้งเป้าคือโรงเรียนโรงพยาบาล ชุมชน วัด แล้วก็บริษัทเอกชนที่คิดว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือ เป็นพื้นฐานในการช่วยเหลือสังคมเป็นอย่างดีเลยนะครับครับ